รายการ Gossip Moms เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย Gossip Moms สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
Gossip Mom
รายการนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปคุยกันเรื่องของครอบครัวดูได้กันทั้งบ้านเลยอืม
เรื่องลูกเรื่องความสวยความงามทุกๆอย่าง
แล้ววันนี้เป้ยเป็นเรื่องที่เราต้องคุย
เรื่องเรื่อง
หลายๆคนต้องของซีเรียสมากเพราะหลายๆคนเคยได้ยินมาว่านมแม่ดีที่สุด
ฉันคนหนึ่งเห็นด้วย
อ่าดีที่สุดดียังไงแล้วบางคนบอกโหไม่มีนมให้ลูกเลยเดี๋ยวเรามาฟังคำแนะนำดีๆกัน
อืม อืม โอเค
อืมเดี๋ยววันนี้ไฮไลท์ของรายการเราจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
จ้ะ จู้
พอท้อง ยี่สิบ อาทิตย์มีน้ำนมหมดทุกคนเลยไม่ออกก็ไม่ผิดปกติ
บอกว่าเอานมตัวเองชงใส่แล้วจะทำให้สามีอยู่ในโอวาท
อ่า
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นจริงหรือใส่ไก่เอ็กเอ็กเอ็กพอได้พริกอีกนิดนึงนะมันใช่เป้ยเลยอ่ะ
ต้องเผ็ดคนอยากรู้ว่าเอ๊ะมีอาหารอะไรที่ทานแล้วเรียกน้ำนมบ้างมีอะไรบ้างเป้ย
เขาเอาหัวปลีเนี่ยมาแทนเส้นผัดไทย
อืมอ๋อเหรอ
อืมอร่อย
ช่วงคุณแม่ขอเม้าท์เอาละค่ะในช่วงแรกของรายการวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่พิเศษมากๆนะคะเป็นแบบโหเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นผู้ช่วยเหลือเราทั้งสองคนในเรื่องของนมแม่เลยวันนี้สวัสดีเลยนะค
เออ ค่ะ เกียรติมาก
สวัส
ะ
สวัสดี
ดี
ขอต้อนรับ
ค่ะ
ค่ะ
มีนะสบสมัย
สวัสดีค่
ค่ะ
นะคะเป็นพยาบาลผู้เชี่ยวชาญทางด้านนมแม่ต้องบอกว่าเชี่ยวชาญพิเศษเลยด้วย
ะ อือฮึ
ก่อนอื่นต้องถามเลยเราได้ยินแบบว่าโอ้โหหลายๆคนบอกนมแม่เนี่ยดีที่สุดดียังไงคะพี่
อ่า
อืมอย่างน้อยที่สุดไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเนาะเปิดมา
อ่าฮะอ
อืม
ใช้ได้เลยสะอาดบืริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะ
ม
อ่า
ไม่มีปนเปื้อนเนาะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็กลั่นมาจากใจกลั่นมา
อ
โอ
จากหัวใจของเรานะ
ืมนี่
้
เวลาเราให้นมนะเรารู้เลยนะว่า
ใช่ ใช่
เรามีความสุขขนาดไหนแล้วลูกเราเวลาถูกเรากอดแล้วก็กินนมจากเราเนี่ยโอ้โหมันมีความสุขสุดๆเนาะ
ค่ะ
และอย่างนี้น้ำนมเนี่ยเขาบอกว่าเออน้ำนมแม่โดยเฉพาะแรกคลอดเนี่ยจะมีสารอาหารและมีภูมิต้านทานสูงมากอันนี้จริงไหมคะ
อ่า
อืม
พี่
คือจริงๆร่างกายของเรามันพิเศษมากๆเลยนะคะมันมี
ค่ะ
ค่ะ
กระบวนการการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ซ้ำใครแม่คนนั้นกับลูกคนนั้นก็จะเปลี่ยนให้ให้เหมาะกันฉะนั้น
อืม
ค่ะ
นมของแม่ในวันแรกๆก็จะสำหรับลูกที่เกิดในวันนั้นแหละเพราะว่า
อืม
บางอย่างเนี่ยลูกยังไม่มีน้ำย่อย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็จะย่อยไม่ได้ถ้ากินนมอย่างอื่นแต่กินนมแม่คนนี้เนี่ย
อืม
มีน้ำย่อยพิเศษเตรียมมาพร้อมกับน้ำนมเลยกินไปย่อยไป
โอ้ย
เออ
ธรรมชาติมันพิเศษมาก
เนาะ
ใช่
จริงๆเนาะ
อย่างนั้นเลย
จริงๆค่ะตอนที่ว่า ครั้งแรกที่เห็นที่แบบตอนที่เขาคลอดออกมาแล้วเราเอาเข้าเต้าอ่ะ
เนาะ
แล้วเขาก็ดูด
เขาดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ดูดเป็นนะแบบประทับใจอ่ะดีใจอ่ะเออจริงๆนะคะ
น้ำตาจะไหลอ่ะพูดแล้ว โอ้
จริงไหมคะที่คนเพิ่งคลอดจะมีน้ำนมเยอะทุกคน
เออจริงๆไม่น่าจะเยอะทุกคนละค่ะอาจจะมีทีละนิดทีละหน่อยเนาะจริงเนี่ยร่างกายเราผลิตมาเพื่อค่อยเป็นค่อยไปไม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วู่วามค่ะมาทีละน้อยก่อน
คือนี่คนเนี่ยชอบเข้าใจอย่างนี้เนี่ยจะมองว่าทุกคน
อืม
อืม
หวังว่าเมื่อแม่คลอดลูกออกมาไม่ว่าจะเป็นคลอดธรรมชาติหรือคลอดผ่าคลอดจะต้องมีน้ำนมแบบถล่มทลาย
ค่ะ อ่า
พอเห็นนมหยดมาหยดสองหยด
อืม โอ้ลืมนึกไปว่าลูกมาตัวเล็กๆเนาะไม่ได้มาตัวบึ้ม
อ๋อ
เออ
เลยใช่ไหมคะฉะนั้นกระเพาะลูกเนี่ยจริงๆอยู่ข้างในไม่ต้องกลืนไม่ต้องเคี้ยวฉะนั้น
ค่ะ อืม
อ่าฮะ
มันฟีบก็กินได้ทีละน้อยต้องค่อยๆ
อืม ค่ะ
อืม
พองก่อนฉะนั้นน้ำนมแม่วันแรกๆก็เลยมี
อ๋อ
น้อย
นิดหน่อยให้กินทีละสองซีซีสามซีซีเท่านั้นพอ
ค่ะ
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะพี่คะว่าโอ้ฉันเป็นคนที่นมน้อยมากหรือโอ้ยอย่างนี้ถือว่านมเยอะ
เออ
มันมี
อันไหนคือมาตรฐาน
ตัวที่จะบอกว่ามีน้ำนมหรือไม่มีน้ำนมก็คือว่าลูกกินแล้วหลับได้เนี่ยใช้ได้แล้ว
อ
อ
ลูกกินอิ่
ืม
ืม
มก็จะนอนหลับก็จะถ่ายได้ฉี่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แค่นี้จบแต่ทีนี้ปริมาณที่มันมีเยอะไปน้อยไปอะไรที่เราคิดไปเองเนี่ยว่านมต้องคัดนมต้องหยดเนี่ย
อ่ะ อ่า อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าจินตนาการที่สร้างสมกันมาระดับหนึ่งเนาะเพื่อจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยต้องมีอย่างนี้ถึงจะมีนมเยอะ
อ๋อ
อืม
แต่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีมาเท่าๆกันหมดละค่ะ
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่านมน้ำนมของเราเนี่ยเป็นคนน้ำนมน้อยหรือน้ำนมมากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีตัววัดอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
อ่าใช่ค่ะ
อืมคือจริงๆเนี่ยน้ำนมเนี่ยจะมาพอพอๆกันหมดเลยค่ะพอท้องยี่สิบอาทิตย์มีน้ำนมหมดทุกคนเลยเนาะ
อืม อ๋อเหรอคะ
แต่จะออกมาให้เห็นหรือไม่เห็นไม่ให้เห็นนี่แล้วแต่ซึ่งออกมาไม่ผิดปกติไม่ออกก็ไม่ผิดปกติได้หมด
อ๋อ ค่ะ
อื
แต่ทีนี้
ม
สิ่งที่อยู่ในเต้าเรามันมองไม่เห็นหรอกนะมัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมีอาการเดาอาการที่เราจะเดาก็คือว่าเฮ้ยมันตึงไม่ตึงแน่นไม่แน่นหยดไม่หยดอย่างเงี้ยซึ่งตัวนั้นก็ไม่ได้บอกความจริงเลยนะว่าเรามีหรือไม่มีมันบอกแค่ว่าโอ้โหมันล้นมากไปแล้วมันแน่นไปแล้ว
อ่า อ่า อืม
ตอนช่วงแรกๆที่คลอดลูกอะค่ะแบบปั๊มอะค่ะปั๊มยังไงก็แบบว่าก็ยังได้น้อยได้ออนนึงแบบ
อืม
ทั้งสองข้างอย่างเงี้ยออนหนึ่งสองออนก็กังวลแบบก็ปรึกษานี่นาทำไงเอออะไรอย่างเงี้ยก็พยายามคือหาทุกอย่างบำรุงหมดไม่ว่าจะเป็นแบบสมุนไพรหรืออะไรก็ตามแต่
อือฮึ
แล้วพอมาหลังๆได้แบบอยู่ไฟ
อ่า
ก็รู้สึกว่าน้ำมนน้ำนมแบบกลับมาแบบเท่าตัวหนึ่งอะค่ะ
เออ มันช่วยจริงไหมคะ
อืม
อ่าฮะ
พี่
จริงๆมันก็จะมีส่วนช่วยเยอะนะคะจริงๆศาสตร์แผนไทยของเราเนี่ย
อ่า
ค่ะ
แจ๋วแหววเลยเนาะมีมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่เยอะความร้อนของไอน้ำมัน
อืม อ๋
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้เลือดลมดีใช่ไหมแล้ว
อ อ่าอ่าอ่า
แล้วเราได้พักผ่อนด้วยใช่ไหม
ก็มีเหงื่อออกแล้วได้พักผ่อนแต่อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสมุนไพรที่มีอยู่
เนอะ
ค่ะ
ในนั้นด้วยที่มันจะเป็น
อืม
ตัวช่วยฆ่าเชื้อโรคที่อยู่บนผิวเราเป็นตัวเปิดรูขุมขนให้อะไรต่ออะไรมันดีขึ้นอะไรอย่าง
อืม อืม
จริงๆเป้ย
อ่ะ
เงี้ยค่ะ
ว่าการหมั่นเอาเข้าเต้าบ่อยๆแล้วก็ปั๊ม
ปั๊มสม่ำเสมอ
มันก็ช่วยนะมันช่วยกระตุ้นนะในในความรู้สึกขอ่งเป้ยอะค่ะ
ใช ใช่อือฮึ
ทีนี้มีคำถามหนึ่งที่น่าโดนถามเยอะมาก
อืม
ลูกร้องกินตลอดเลยไม่อิ่มนมไม่พอใช่ไหม
อ
โอ้
ื
ฉัน
ม
ใช่ไหม
ฉันฉันพอเอะอะลูกเราเอาเอาเอาไปเข้าเต้าเอาเอาไปเข้าเต้า
แล้วบางคนเด็กบางคนกลายเป็น
มัน
overfeed คือกินเยอะไป
เออ
คือเด็กคงบอกว่าทำไมแม่หาทางออกกับหนูหนูบอกหนูบอกว่าอุ้มหน่อยแม่ก็เอานมยัดปากหนูบอกว่าอาบน้ำให้หนูหน่อยแม่เอานมยัดปากอะไรประมาณอย่าง
เอาเอา
ต้องต้องสัง้เกตยังไงอะคะ
นี คือจริงๆถ้าเราถ้าเราอยู่ใกล้ๆลูกเราจะสังเกตได้นะว่าเวลาที่ลูกนึกถึงเรื่องกินเนี่ย
ค่ะ อืม
ลิ้นกับปากมันจะยุบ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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเวลาที่เขาร้องไห้แบบว่าเหนื่อยๆหรือว่าอยากให้อุ้มก็จะไปอื้ออาอาระบิดตัวเวลาที่
อืม อ๋อ
ร้องไห้แล้วง่วงนอนก็คือตาตามจะแดงๆอะค่ะแล้วร้องแบบหลับตาไม่อะไรเงี้ยแต่เวลาหิวเนี่ยทั้งปากทั้งมือมันจะมีแรงมันก็แบบ
อ๋อ อ่า
อืมมันเป็น
อืม action เยอะ
อืม
มันเป็น drive ของเขาที่แบบฉันหิวฉันจะกินอะไรอย่างนี้
แยะ ใช่ อือฮึคือมันจะมีความแตกต่างเล็กๆ
อืมเปล่า
ต้องสังเกต
น้อยๆที่แบบต้องสังเกต
ค่ะแล้วกลับ
เอาล่ะ
อือฮึ
มาช่วงหน้าเนาะเราจะมาคุยกันเรื่อง
ใช่
ทำยังไงลูกไม่ดูดเต้า
โอ้
อืม
หลายๆคนเจอปัญหานี้เหมือนกัน้นะคะเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
โอ ค่ะ ฉันเนี่ยคุยกับคุณสามีไว้
อือฮึ
เรื่องการสต็อกนมค่ะ
แต่ไม่ต้องสต็อกเป็นสามตู้สี่ตู้นะคะ
สาม
อืม
เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน
ตู้นั่งอยู่ตรงนี้
สามตู้สี่ตู้นี่เคืองนะคะ
ไปเดี๋ยว
ช่วงคุณแม่ขอเม้าท์สนับสนุนโดย
ค่ะ
อืม
หลายๆคนต้องเจอปัญหาเรื่องนี้ปัญหาคือลูกไม่ยอมเข้าเต้า
ทำไมคะ
อืม
เออคือไปเจอนมขวดปุ๊บไปกับนมขวด
เออ อ่า
กินอย่างนี้ปัญหานี้ยังไง
ใช่ อืมจริงๆไม่ใช่หรอกเพราะว่า ยังไงไงลูกก็อยากอยู่กับแม่กอดทุกครั้งเขามีความสุขทุกครั้ง
อืมความ
ค่ะ
แต่ทีนี้
อบอุ่น
แม่กอดเขายังไงเท่านั้นแหละค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาแม่มือใหม่แม่แม่ก็จะกลัวเนาะเวลากอดก็จะแบบว่าเอาให้
กลัวหล่น
แน่นหนาหน่อย
กดกด
อ่า
ไม่อย่างนั้นนะกดให้แน่นเต็มที่เลยนะคะลูกก็มีความรู้สึกว่าทำไมแม่รัดฉันแน่นจังฉันจะตายไหมเนี่ยหายใจออกไหม
แน่นไป เอาจะจะ
ใช่ไหม
แม่รัดรัดผมแน่นไปหน่อยครับ
อ๋อ
จะบอกไม่ได้เออเออเออ
ใช่ไหมแล้วทำไงลูกก็แบบเนี้ย
เออดิ้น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 อ๋อเออใช่
อย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ อาการอย่างนี้เลยแบบหนูหายใจไม่ออก
เออ เหมือนไม่เอา
แพททำมาสิ
เออ
ค่ะ
เออจริงตอนน้องแพทมีปัญหาคือเหมือนกับเขาเขาพยายามจะดูดนมแล้วแบบงับงับไม่ได้เพราะว่า
อ่า อ่า
นมเรามันเยอะอะค่ะต้องปั๊มพี่มีนาก็โทรถามพี่มีนาพี่มีนาบอกว่าให้ปั๊มออกก่อนบางส่วน
ค่ะ
อือ
อืม
เออเพราะเยอะไปก็ไม่ดี
ฮึ ใช่
อืม
ใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆน้ำนมแม่ถึงต้องมีค่อยๆมี
ค่อยมี
อ
จนกระทั่งบอกว่าพอื
อืม
ม
ลูกโตเขาก็จะกินเยอะๆได้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
คือปัญหาอยู่ว่าเวลาที่น้ำนมมันเยอะแล้วเต้าตึงเนี่ย
ค่ะ
ลูกตัวเล็กๆเวลาจะงับไอ้ของที่มันตึงๆมันก็ยากอะค่ะพอ
อ่า อ่า
ค่ะ
งับเสร็จพอน้ำนมไหลก็ลื่นหลุดหมดเลยเขาก็ไม่รู้
ลื่น อืม
อืม
จะทำยังไงก็ร้องไห้อย่างเดียวใช่ไหม
เหนื่อยมาก กว่าจะแก้ปัญหานี้ได้
ฉะนั้น ฉะนั้นจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ว่าเอาเขามากินก่อนที่เต้าเราจะแข็งก็จะกินได้
ทีนี้ มีอีกปัญหาหนึ่งค่ะหลายคนบอกเฮ้ยทำนมนมไม่พอแน่เลยเพราะลูกน้ำหนักไม่ขึ้นเลย
อื
เออเขาบอกว่าทานนมแม่น้ำหนัก
ม
เออทำ
ไม่ขึ้นเป้ยเคยได้ยิน
จริงไหมพี่
จริงเหรอคะ
อืมโอ้น้อยมากคือถ้ากินนมแม่ได้เต็มที่ตอนนี้นะคะ เด็กนมแม่อวบอันฟูน่ารักหมดเลยเพราะแม่กินเยอะ
ฉันเห็นน้องแพทเนี่ย
ก็อย่างเงี้ยแต่ละคนน่ะ
ฟูแต่งตึงจะไม่รู้จะว่ายังไง
ก็พี่ก็เห็นฟูทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะ
แน่นมาก
ใช่ แต่ว่ามันอาจจะมีช่วงแรกๆที่แบบเด็กใหม่ทั้งแม่ทั้งลูกคือยังไม่เป็นการเนาะจะกินยัง
อืม
อ่า
ไม่เก่งช่วงแรกอาจจะมีน้ำหนักลด
อืม
อ่า
น้ำหนักลดในช่วงอาทิตย์แรกปกติมากเลยเนาะแล้วเขาจะค่อยๆขึ้นมาทีหลัง
อาทิตย์แรกค่ะ
อ
ฉะนั้นอย่าตกืใจที่น้ำหนักลูกลดในช่วงอาทิตย์แรกเพราะว่าถือว่าเป็นแบบฝึกหัดที่ต้องทำด้วยกันทั้งแม่ทั้งลูก
ม ค่ะ ค่ะแล้วจริงไหมคะที่เขาบอกว่านมแม่เนี่ยเออเขาเรียกว่าคุณค่าจะลดลงหลังหกเดือน
เออได้ยิน
อืม
จริงไหม
บ่อย
จริง
คะได้ยินแบบเยอะ
มากเลยอ่ะ
ๆเนอะเนอะเนอะมันมันเลยรู้สึกเอ๊ะจะให้กินนมแม่หก
มากอ่ะ
เออเกิดความ
เดือนหรือหลัง
เออ
ลังเลนิดนึง
จากนั้นดีไหมใช่ไหมคะจริงๆนมแม่ไม่มีเราเสื่อมคุณภาพไหมล่ะเรา
ค่ะ
expire ไหมอะเราไม่ expire ถูกไหมไม่มีใคร
ไม่จ้ะ สวยได้ตลอดเว
ใช่ค่ะ
expire นะยิ่งมีลูกยิ่งสวยกว่าเดิมยิ่งเจ๋งกว่าเดิมเพราะว่าเราจะดูแลตัวเองเพื่อลูกใช่ไหมคะนั้นน้ำนมแม่เหมือนกันสุขภาพของเราเนี่ยถ้าเราดูแลปกติเนี่ยนะคะไม่ต้อง
ใช่
ค่ะ
พิเศษเลยเนี่ยน้ำนมเราไม่เคยเสื่อมถอยคุณภาพแต่กลับจะปรับให้เหมาะกับลูกที่เริ่มหยิบของใส่ปาก
อื ม อ่
ค่ะ
เนาะ
า
นั้นนมแม่หลังจากหกเดือนจะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น
นี่
อือฮึ
ขอเมาส์เรื่องตัวเองอีกแล้ว
อยากรู้
อืม
เมาส์เผาขน
ว่า
คุณสามี
ยังไงจ๊ะ
อยากฟังใช่ไหม
หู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 ผึ่ง
อยากฟังใช่ไหมเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือดิฉันเนี่ยคุยกับคุณสามีไว้
อือฮึ
เรื่องการสต็อกนมก็จะซื้อ
อ
อ่า
ตุ้งซื้อตู้อะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวแล้วเพราะว่ามันเริ่มแบบเยอะแล้ว
ืม อืมอืมอืม
เยอะ
แล้วคุณสามีก็คือ มีความคิดเห็นว่าอยากให้ลูกกินนมที่ ปั๊มมันสดๆใหม่ๆ
อื
อืมอืมอืม
อืม
ม
ตลอดเวลา
ไม่ไม่คือไม่อยากให้กินนมคืออยากให้มีสต็อกมีสต็อกแค่แบบพอประมาณก็พอไม่ต้องมีเยอะ
อืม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 
แล้วก็ที่เหลือก็คือเอาแบบสดๆใหม่ๆให้ลูกกินเพราะเขาบอกว่าสดๆใหม่ๆก็มีคุณค่าอัน
ดีกว่าอย่างนี้
ดีกว่า
จริงไหมคะพี่
จริงไหมคะอ่าฮะ
จริงค่ะสนับสนุนคุณสามีเลยนะคะว่าของใหม่เนี่ยดีนะคะ
เหรอ
อ่า
อืม
ของใหม่ดียิ่งสดยิ่งใหม่ยิ่งยิ่งดีมากๆขึ้นไปเรื่อยๆแต่ทีนี้ทำไมเราถึงจะเก็บเพราะว่าบางทีเราต้องไปทำงานบางทีต้องเราก็ต้องมีสต็อกไว้บ้างนิดหน่อยแต่ไม่ต้องสต็อกเป็นสามตู้สี่ตู้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
สาม
อืม
เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน
ตู้นั่งอยู่ตรงนี้
สามตู้สี่ตู้นี่เคืองนะคะใครก็ไม่รู้ว่าเคืองค่ะ
ไปเดี๋ยว เคืองค่ะ
ไม่ก็แบบ
กดดันนิดนึงนะคะเห็นคุณเพื่อนบอกมาแบบสามตู้สี่ตู้อย่างเงี้ยไอเราอยากมีบ้างเอออยากจะบอกเลยอันนี้เมาอีกแล้ว
อืม
ทำไม
มีเรื่องความลับเยอะนะเนี่ยอ่า
เคยเอาใส่กาแฟให้สามีค่ะฉันเมาให้ก็ได้แล้วถ่ายรูปขึ้นด้วยเพราะบอกว่าเอานมแม่เอานมตัวเองชงใส่แล้วจะทำให้สามีอยู่ในโอวาท
อ๋อ
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้น
จริงหรือเปล่า
ฉัน ฉันก็แค่คิดว่ามันก็มีรสชาติคล้ายๆครีมอร่อยกว่าครีมอีกนะไม่ต้องใส่ครีมหรอกเดี๋ยวอ้วนใส่นมแม่นี่แหละ
อื ม ประมาณว่าของฉันมีดีอย่าไปเอาที่ไหนอะไรประมาณอย่างนี้
เออ ก็ถามเขานะหลังจากกินว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็ไม่มีอะไรอ่ะ
กาแฟถ้วยนี้อร่อยเป็นพิเศษไหม
เออเขาก็แบบก็ไม่ผิดแปลกอะไรแบบเออก็อร่อยเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกค่ะปานว่าทำจริงค่ะนางเอานมนมนมตัวเองจากเต้าผสมกาแฟให้สามีทานเลิศมากเพิ่มต้านอนุมูล
อ่าอ่า ค่ะ
เออ
อิสระอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ไม่มีหลักประกันนะคะว่าจะมัดอะไรไว้ได้นะมากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้อยู่ที่ฝีมือที่เหลือค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องดูอีกทีค่ะ
อ้าว อยากจะให้พี่มีนัททิ้งท้ายถึงเรื่องของนมแม่ให้กำลังใจกันหน่อยเพราะว่าหลายๆคนท้อแท้มากๆเรื่องของการให้นมแม่แล้วก็ถามกันมาเยอะ
อืม อ่า ค่ะ
คือจริงๆมันเหนื่อยอะค่ะ มันเหนื่อยแล้วมันต้องเรียนรู้ คือมันไม่ใช่แบบ คือบางคนอาจจะปึ๊กออกมาแบบง่ายมันอัตโนมัติปอกกล้วย
ได้เลยใช่
ค่ะ
ใส่ปากอะไรเงี้ย บางคนอาจจะต้องแบบใช้ความพยายามหน่อย
อืม
แต่พอถึงที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนทำได้หมดค่ะแต่ต้องลงมือทำ
ค่ะ ใช่
ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่าแล้วเราจะทำไปนานแค่ไหน
อืม
อืม
นะคะจริงๆอย่างน้อยที่สุดเนี่ยหกเดือนแรกให้ลูกกินนมแม่อย่างเดียวก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะให้กินนมแม่ไปเรื่อยๆเถอะนะคะ
ค่ะ
อืม
จริงๆเขาก็แนะนำว่าสองปีหรือมากกว่า แต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีโอกาสที่จะทำได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ก็ปล่อยให้ค่อืยเป็นค่อยไปค่ะ
อ ม
ธรรมชาติสร้างเรามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
อ่ะ
แล้วมันก็จะสร้างคุณูปการทั้งกับลูกเราตัวเราครอบครัวเราแล้วก็สังคมด้วย ฉะนั้น
นี่
อย่าละเลยเลยเนาะ
นะ
เนอะ
ง่ายออก
ใช่ไหมคะ
จริงเนาะค่ะ
อืม
เป็นกำลังใจให้ที่สำคัญอย่าเครียดแล้วก็ขอความสนับสนุนจากคุณพ่อสำคัญมากแล้วก็รวมไปถึงคนรอบข้างให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะและเชื่อว่าการให้นมจะประสบความสำเร็จแน่นอน
ค่ะ จริงๆนะ ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้ขอบคุณพี่มีนามากๆเลยนะคะที่มา
โอ้ขอบคุณมากๆนะค
ยินดีค่ะยิน
ร่วมรายการขอบคุณ
ะ
ดีค่ะ
ค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะของละมุนมอบให้พี่มีนาด้วยนะคะนี่เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะสำหรับแม่และเด็กที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ขอบคุณมากค่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะแน่นอนวันนี้คุยกันเรื่องนมแม่โอ้โหเรามีเมนูเด็ด
เมนู
เมนูที่นี่น่ะทำตอนให้
บำรุง
โอ
บำรุงตอนนั้น้เราชื่อว่าเมนูนมกระฉูด
อืม โอ้โห
<laughs> น่าสนใจ
โอ้โห
ฟังดูเป็นแกงเลียงเออทำไม่ยาก
อ่าดิฉันชอบทานมาก
ใช่แล้วเดี๋ยวติดตามช่วงหน้านะคะหัวปลีเนี่ยต้องเลือกที่สดหน่อยอร่อยไม่ขมต้องตามพันธุ์ด้วยนะ
อันนี้นี่พันธุ์อะไรเอ่ย
พี่บุญมี
นั่นไง
ช่วงคุณแม่เข้าครัวสนับสนุนโดยอื
โอ้
มทำได้นะในช่วงคุณแม่เข้าครัววันนี้นะคะโอ้โหสวัสดีพี่ตุ๊กก่อนสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กอย่าเพิ่งตกใจ
สวัสดีค่ะ
ตกใจแล้วสิตกใจว่าทำไมเอาไอ้นี่มาทำไม
ตกใจเป้ยใช่ไหมวันนี้ วันนี้
หัวปีมาทำไม
วันนี้เราจะทำเมนูอยู่ในซีรีส์เป็นอาหารเรียกน้ำนม
อ่า ค่ะนั่นก็คือแกงเลียงหัวปีไก่ไก่ไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แล้ว แกงเลียงหัวปีไก่
อ่ะ
อ่า
ค่ะหลายๆคน
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
เนาะเหมือนจะทำยากแต่ทำง่ายมาก
เรามี หัวปลี
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไก่นะคะแล้วตรงนี้ก็จะมีกะปิหอมแด
ค่ะ
อ่ากุ้งแห้ง
งแล้วก็กุ้งแห้ง
พริกไทย
ซึ่งเราโขลกเรียบร้อยแล้ว
ปั่นรวมกันโอเค
อ่า
แล้วก็มีตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหมคะปิดท้ายเครื่องปรุงเป็นน้ำปลาอัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั้นก็คือหัวปลีที่หั่นแล้ว
หั่นแล้วแล้วก็
อ่า แช่น้ำมะนาว
ต้องแช่น้ำมะนาวจะได้ไม่ดำอะค่ะ
โอ
ใช่ไหม้ สูตรนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรของเอ่อพี่เลี้ยง
อืม
พี่เลี้ยง
ของคุณคุณแบงค์
ก็คือ
แล้วก็
พี่
เป็นเป็นแม่บ้านแม่บ้านพี่บุญป้าพี่บุญมี
เป็นพี่พี่บุญมี อ่าพี่บุญมี
นี่น่าทานทุกวันตอนคลอดน้องแพทใหม่ๆ
ก็
อ๋อต้องกราบ
น้ำหนักลง
น้ำนมเยอะ
ขอบพระคุณพี่บุญมีมากๆเลยนะคะอืมค่ะ
คุณเจ้าของสูตร อ่ะ
ค่ะ
มาดูดูกันเลยดีกว่า
มาดูมาดู
อ่า
มาดูรู้
มาดูกันกว่า
โอเค
<laughs> ว้าว
โอ้
อ่า พอเราต้มน้ำนะคะพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่พวกเครื่องแกงที่เรา
น้ำ อืม อ่ะ
ค่ะ
ปั่นเอาไว้
เครื่องแกงในแกงเลียงก็เพิ่มน้ำนมเหมือนกันนะเพราะจะมีอย่างอย่างพริกใช่ไหม
ค่ะ
พริกไทยก็
พริก
ค่ะ
ช่วยอืม
ไทยพริกก็ช่วย
อ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากใส่ใบแมงลักใช่ไหมเขาบอกใบแมงลักก็ช่วยเรียกน้ำนมนะคะ
ค่ะ อ่ะ
อ่าพอเดือด
เรามาดูกันดีกว่าไข่ไก่
ไก่
เอ็กเอ็กเอ็กตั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 กอืม
โถ ลงไปอยู่ในหม้อซะแล้ว
อืม
หัวปลีเนี่ยต้องต้องเลือกที่สดหน่อยแล้วมันจะเขาเรียกว่าอร่อยไม่ขมต้องตามพันธุ์ด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ
โอ้บางทีมันเฝื่อนๆนะคะ บางอย่าง อันนี้นี่พันธุ์อะไรเอ่ย
พี่บุญมี
นั่นไงนั่นไงฉันนึกแล้ว
กล้วยนี่พันธุ์อะไรอ่ะเจ้าของสูตร
เราเนี่ยเจ้าของสูตรมามา
อะไรนะ
มาแล้ว
กล้วยน้ำว้าขอบคุณจ้ะเจ๊ขอบคุณจ้ะ
อ่าเจ้าของสูตรขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเจ๊เจ้าของสูตรนะคะ
รายการเราจริงอยู่แล้วบอก
โอเค
อ่า
เนี่ยค่ะ
พันกล้วยน้ำว้านะคะ
ปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะ น้ำปลาอย่างเดียว
อืม
เอ้ยยังไม่เสร็จ
ใจเย็นใจเย็น ชีวิตน่ะปิดฝาปิดฝาปิดฝารอรอรอ
ถ้าได้พริกอีกนิดนึงนะมันใช่เป้ยเลยอ่ะ
มาชิมชิม
ต้องเผ็ดอ
อืมื
มโหเดือดแล้ว
อุ๊ยระวังค่ะ ระวัง
แล้วก็ใส่นี้เลยนะคะปิดท้ายด้วยนี้เพื่อความหอมได้เล
หอม โอเค
ยโห
เย้
แกงเลียงหัวปลีไก่
ไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ถ้าบางคนจะใส่ฟักทองก็ได้
ค่ะ
เพิ่มความหวาน
เพิ่มความหวานนะคะ
ค่ะหรือจะเปลี่ยนไก่จากกุ้งก็ได
เปลี่ยนกุ้งเปลี่ยน
ก็ได้เหมือ้นกัน
เออ
เปลี่ยนไก่จาก
เป็นกุ้งเป็นกุ้ง
เป็นกุ้งเป็น
เปลี่ยน
เออ
ปลา
เออเปลี่ยนไก่จากกุ้ง
รู้ เอาเถอะ
โอเค โอเค
คือเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้
โอเค โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่านะคะก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆในเครื่องแกงในหัวปลีที่เราใส่ไปเนี่ย เรียกน้ำนมสุดยอด
ใช่เรียกน้ำนมค่ะ
นะคะเอาละวันนี้เรียบร้อยแล้ว
งั้น ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆที่เคยนะ
ขอบคุณพี่ตุ้ม
ค่ะ
คะประจำ
มากค่
ขอบคุณค่
เราในช่วง
ะ
ะ
นี้ก็เรียบร้อยเอาไปลองทำดูอาจจะไม่ได้แบบเป็นแกงเลียงเขาเรียกว่า
ค่ะ
original หน้าตาแบบเหมือนในร้านอาหารแต่ว่าสูตรนี้เรียกน้ำนม
แน่นอนค่ะ
แน่นอน
ถูกต้องและเดี๋ยวช่วงคุณแม่ขอแนะเราไปดูเคล็ดลับการเอ่อเรียกน้ำนมว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างนะคะเผื่อจะแจมลงไปในแกงนี้ได้อีกไปดูกันเลยค่ะ
จู้
เคล็ดลับดีๆกับพีชชี่ ลูกน้อยวัยเพิ่งเริ่มทานอาหารเสริมจะทานน้อยมากๆ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนชาเท่านั้น วันนี้พิชชี่มีเคล็ดลับในการทำอาหารเสริม และเก็บไว้ในช่องแช่แข็งเพื่อให้คุณแม่นั้นประหยัดเวลาในการเตรียมอาหารให้ลูกน้อย แบ่งอาหารเสริมที่ทำเสร็จแล้วเป็นช่องๆ ในที่เก็บอาหารเสริม และอุณหภูมิในช่องแช่แข็งควรต่ำกว่า ลบสิบแปด องศาเซลเซียส หลังจากอาหารเสริมแข็งตัวดีแล้ว ซึ่งใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้นำมาใส่ภาชนะหรือถุงสะอาด แบ่งเตรียมไว้ได้เป็นมื้อๆ นี่คือเคล็ดลับดีๆกับพิชชี่ ช่วง คุณแม่ขอแนะ กลับมาในช่วงคุณแม่ขอแนะหลังจากที่เราได้ดูเมนูลดๆในการเรียกน้ำนมไปแล้ว
อืม อ่า
มาดูเรื่องของเขาเรียกว่าการเรียกน้ำนมแบบธรรมชาติโดยใช้
อ่า อาหาร
อาหารเนาะ
อ่ะฮะ
ใช่ไหมก็หลายๆคนอยากรู้ว่าเอ๊ะมีอาหารอะไรที่ทานแล้วเรียกน้ำนมบ้าง
ใช่ครับ อืม
มีอะไรบ้างเป้ย
จริงๆที่หลักๆนะฉันกินขิง
ขิงใช่ไหม
ใช่
น้ำขิงขิงสดขิงต้มอะไรอย่างนี้เพ่ราะว่าขิงเนี่ยเขาบอกว่ามันจะสามารถส่งผ่านทางน้ำนมแล้วก็ช่วยทำให้ลูกเนี่ยไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ท้องอืดอะเลยได้สะดวกแต่กินมากไปก็ไม่ดีนะบางคนบางคนกินมากไปก็
ใช่ ใช ค่ะ ไม่ ไม่ได้ อืม
ก็ก็ลูกก็ปวดท้อง
ใช่ค่ะ
เอาแต่พอดีพอดีนะคะถ้าน้ำขิงทำได้ต้มเองจะแบบเลิศสุด
อ่าค่ะ ไก่ผัดขิง
เอออร่อยเนาะ
แฮปปี้มาก
เมื่อก่อนไม่เคยกินขิงเลยนะคะเดี๋ยวนี้ทานบ่อยมากเพราะว่าตอนช่วงเรียกน้ำนมอ่ะมีเมนูอื่นอีกอย่างใบกระเพราค่ะใบกระเพรา
ใช่ค่ะ อ่ะ ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ก็จะช่วยเอ่อเรื่องของเรียกน้ำนมเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเป็นอาหารที่หาทานง่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะมีธาตุเหล็กแคลเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็เมนูก็อย่างเช่นผัดกะเพรา
ง่ายๆมากอ่ะอืม
แกงเลียงใบกะเพราอะไรอย่างนี้เราเคยทำครัวซองกะเพราไก่ด้วยนะที่ออกรายการเรามาแล้วอ่ะใช่
ค่ะ อ๋อใช่อ๋อใช
อร่อยฟิวชั่นด้วย
่ ใช่ค่ะ
อย่างอื่นก็จะมีอีก
กุยช่าย
อ๋อ
อืมกุยช่ายก็มีประโยชน์เรื่องแคลเซียมเหล็กคาร์โบไฮเดรตนะคะช่วยขับน้ำนมเหมือนกันแก้ท้องอืดนะคะนิยมกินกับผักผัดไทย
กุ้ยช่าย อืม อ่าทานกับ อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะแล้วก็ยังมีอีกนะคะก็จะมีอย่างหัวปลีอันนี้โอ้โหเป็นแบบตอนนั้นเชื่อไหมไม่เคยกินหัวปลีเลยอะแต่พอหัวปลีเนี่ยเอาไปแกงเลียงอย่างที่เราทำให้ดูเนี่ยนะ
เออค่ะ อืม ค่ะ
อร่อยมากแล้วก็จะน้ำมันจะสีขาว
ฉันเคยฉันเคยเห็นแบบบางร้านเขาเอาหัวปลีเนี่ยมาแทนเส้นผัดไทย
ๆอืม อ๋อเหรอ
อืมอร่อย
เออเลิศนะ
อร่อยจริงๆแล้วไม่อ้วนด้วยอืม
อ่ะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วยเรื่องของการเรียกน้ำนมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าไม่มีอะไรจะดีที่สุดเท่ากับหนึ่งดื่มน้ำเยอะๆไม่เครียด
ค่ะ ค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆหมั่นปั๊มบ่อยๆก็สำคัญปั๊มบ่อยๆทุกสองชั่วโมงใช่ค่ะ
ใช่ให้ลูกดูดกระตุ้นปั๊มบ่อยๆ ใช่แล้วนะคะนี่ก็จะเป็นวิธีการเรียกน้ำนมที่มีประสิทธิภาพที่สำคัญอย่าลืมนะอย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียด
ค่ะ ใช่
ยิ่งเครียดเนี่ยน้ำนมก็จะยิ่งไม่ออก
ถูกต้องค่ะ
เอาล่ะนี่ก็คือทั้งหมดในช่วงคุณแม่ขอแนะและในการ Gossip Moms วันนี้
เนี่ยเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้า
มีอะไรบ้าง
ใช่เราก็ต้องติดตามกันนะคะแต่ที่แน่ๆวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ถ่ายทำสวยๆละพาร์ทบาร์แอนด์รีสอร์ทชั้นสามสิบสองโรงแรมโซฟิเทลกรุงเทพสุขุมวิทด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะก็อาทิตย์หน้าจะมีอะไรบ้างติดตามชมค่ะ
ใช่แล้ว ติดตามกันได้วันนี้เราสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือความจริงอ่ะพอลูกฟันขึ้นพาไปหาหมอฟันได้เลย เด็กเล็กสุดที่เริ่มพบฟันผุเนี่ยเก้าเดือนนะ
ว้าย